ครับสำบายดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ขอต้อนรับฮับตอนพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่วงของรายการเว้าสู่กันฟัง ดำเนินรายการโดยอธิพรคนเก่าเว้าสู่กันฟังครับมื้อนี้นำสาระดีมีประโยชน์ มาฝากพี่น้องนะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับสายมูเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อธิพรสินำเรื่อง ประสบการณ์เจอกับเจ้าของนี่ จังๆนะครับ อันนี้ฝากไว้ก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณข่อยก็ได้เนาะ ในการรับฟัง รับเบิง เอ้ยนอลิ้นพันกันปุกเขียวหางแหมเมื่อคืนฝนตกนะครับตกหลายมือแล้วอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงตากฝน ย่านบ่สำบาย <coughs> โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับฟัง เอาสร้างมาถวะบ่ถือบ่ถือกะสร้างมัน เจอก็เจ้าของพี่น้องป้องปายนะครับแต่ว่าก็อยากสิถามสายมูหรือว่าพี่น้องที่ มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ โลกวิญญาณหรือว่าความเชื่อ พี่น้องเชื่อบ่ครับว่าในโลกนี้มีวิญญาณมีผีมีสางมีเทพมี สิ่งลี้ลับ อันนี้ก็ไปขอความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอาทิตย์พรก็บ่ได้สินำเรื่องเล่ามาให้พี่น้องปองปายได้เชื่อได้งมงายกันนะครับ เชื่อหูไว้หูแต่อันนี้เกิดกับอาทิตย์พรจริงๆนะฮะ <coughs> สิเว้าเรื่องนี้ครับ ผงพายกุมาร นี่อาทิตย์พรได้มาโดนแล้วนะครับเคยนำเสนอ ให้พี่น้องปองปายเบิ่งได้แง่งกันแล้วแต่ว่ามาเจอกับ ตัวเจ้าของ นะครับ เรื่องของ พุทธคุณนะครับความลี้ลับนะครับ ผงพายกุมาร กับลูกโอบอันนี้ก็อยู่บ้านนอกครับเสียงหมาเห่าแน่อย่างแน่นะครับหามันสอดแทรกเข้าไปเดี๋ยวขออนุญาตแกะซะก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จ แกะซะก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสิวานอยู่ในกรอบมองบ่เห็นบ่ชัดนะครับอันนี้แขวนข้อพี่น้องครับไอทิพร ได้แขวนข้อนะฮะ ได้แขวนข้อไว้ หลายมือหลายเทียนะครับ ก็ เป็น จังใดล่ะ เกิดประสบการณ์ กับเจ้าของก็งงเลยพี่น้องครับ มีบางผู้บางคนมาเที่ยวหาไอทิพรนะครับก็บอกว่าไอทิพร ลูกผู้ใดหลานผู้ใดคือแลนแตกแซวสะแลนเล่นอยู่ในอัน นะฮะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งกัน แลนเล่นกันอยู่แท้เพิ่นว่าอยู่อัน ในบ้านลูกผู้ใดล่ะเพิ่นว่าหลานบ่เพิ่นว่า นี่นะบางคนก็เห็นแลนแก้ผ้าแลนก็มีพี่น้องครับไอ้ผมก็ ยิ้ม ลูกผู้ใดเนาะอาจจะเป็นลูกข้างบ้านแรกๆนะความคิดเจ้าของนะครับก็บ่ได้คิดว่าสิเป็น พายกุมารนะครับที่สถิตอยู่ใน ลูกอมหรือผงพายกุมารนะครับผงพายกุมารนี่เป็นของ หลวงปู่ทิมนะฮะ อิสริโกครับ วัดทหารไร่ที่จังหวัดระยองนะครับบ้านค่ายอันนี้ผมได้มากับอ้ายมิตรนะครับสมัยไปห้องเพลงอยู่ที่ จังหวัด ชลบุรีนะครับได้มา3 สิ้น นะฮะเป็น ขุนแผนผงพายกุมารนะฮะ พิมพ์ใหญ่นะครับผสมเนื้อหวานดอกทองแล้วก็แปดซีเวอรี่นี่ผมได้มา ลูกอมนี่นะที่ได้มา เก็บไว้ขอนแก่นนี่ก็มีผู้หูจักอยู่บอกใดนะครับเดี๋ยวต้องไปสอบนี่ผมอยู่ทางบ้านอีกคนละจังหวัด นะครับพี่น้องครับนี่ฮะ เรื่องเกี่ยวกับที่ประสบเจอเนี่ย นะครับเรื่องเกี่ยวกับผงพายกุมาร เมื่อคืนกับฝันพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งในคอนเทนต์นี่ก็ซอย ให้ความรู้จักหน่อยเรื่องเกี่ยวกับ นี่ฮะสิ่งที่ครับ ผมก็ถามว่า เป็นอย่างคือมีเหมือนกับมีสีออกขาวๆปน เขียวๆจังซี่เพิ่นว่า นี่คือปฏิกิริยานะครับของกระดูก ของมนุษย์นะฮะถาม อดีตถามอ้ายเพิ่นเด้นะครับ เพิ่นก็ว่านะครับถ้าเฮาลองเอากระดูก มาไว้ใส่ผ้าหรือเอาไว้ เก็บเอาไว้เหมือนกับของพ่อของแม่เฮาที่เสียไปแล้วนะครับปู่ย่าตายายก็สิเป็นลักษณะจังซี่ครับสีเขียวๆ ขึ้นฝาออกมาเป็นจังซี่เพิ่นว่านะพี่น้องครับ นะครับ สีที่ท่านี่ครับเป็นบรอนซ์นี่ฮะ เป็น เพิ่นว่า บ่แม่นสีทาธรรมดาเด้อพี่น้องครับ เป็นแผ่นทองแผ่นเงินแผ่นทองที่ แล้วก็ทองคำนะฮะ ที่หลวงปู่ทิมนะฮะเพิ่นให้ลูกศิษย์ลูกหาไปหา ทองคำนะครับมาบด แล้วก็ผสม กับน้ำมันพระเจ้าตากแล้วก็ทานะครับอันนี้เป็นยุคต้นนะฮะเป็นยุคต้นๆของหลวงปู่ทิมนะฮะเพิ่นว่า มีผู้ที่มาเที่ยวหามาบ้านนะครับ เพิ่นก็มองว่าเอ้ยลูกผู้ใดถามไอ้ที่พ่อว่าลูกผู้ใด ลูกเจ้าบ่เพิ่นว่าหรือว่าหลานเจ้าไอ้เฮาก็คิดว่าเป็นลูกข้างบ้านนะครับที่มาเล่นมาเที่ยวมา เพราะว่า บ่ได้เฮ็ดหัว เนื้อที่ในบ้านก็สิกว้างแน่นะครับ2 ไร่กว่าก็ กว้างแน่นะครับ ก็สิมาเด็กหน่อยมาหาแล่นเล่นนะครับมาหาเก็บบักไม้กินเพราะว่าผม หลายครับ ปลูกไว้ตอนนี้ลิ้นจี่กำลังแดงกำลังหวาน บ่ว่าสิเป็นบักหวดขาจังสิผู้ใดฮู้จักบักหวดขาบ่นะครับลูกดำๆนะครับหวานๆฝาดๆนะ มาผีผวนจังสิติ <laughs> มาแงวจังสิติว่ากันไปเอาพี่น้องเนาะ มาเล่นก็คิดว่าเด็กน้อยข้างบ้านมาเล่นก็เขาก็เบิ่งบางเที่ยก็หลายคนครับ บางเที่ยผมไปตลาด แม่คงแม่ค้าไปหาซื้อกับข้าวเพิ่นก็ทักเด้ ไป ลูกผู้ใดมานำลูกเจ้าบ่ก็บ่ใส่เสียเพิ่นว่า เมียดคือบ่ใส่ว่าซั่นเพิ่นว่าใส่เนาะบ่ได้ก็หารมอก็บ่เห็นเนาะ เอาเมียดเด็กน้อยใส่เด้อเพิ่นว่า ครับครับข้อยก็วางซิเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ บ่ได้นะครับต้องใส่แมสนะครับพี่น้องครับไปสั่นไปนี่ บัดพอเราไม่ค่าเลี้ยวเท่านึงบ่จะเอาแมสให้เอาหายแล้วเพิ่นว่า แปลกเลยครับพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นก็ว่าเด้ อัน ลูกหลานผู้ใดลูกหลานเจ้าบ่เพิ่นว่า บ่ล่ะครับเอาก็ย่างตามหลังก็จะจ้อยต้อยอยู่เพิ่นว่า บ่เดินย่างตามหลังไอ้ทิศพรเด้อพี่น้องครับ ต้อยต้อยต้อยอยู่เพิ่นก็ว่า บางเที่ยย่างไปทางปากซอยไปนั่งอยู่หน้าบ้าน นั่งตะแคร่หน้าบ้านมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะเปิดพัดลมหลายก็สิกินไฟบางเที่ยไปนั่งหน้าบ้านตะแคร่นั่งกินก็ เขาก็เห็นว่าผมนั่งกับก็ขี่รถมาทักมาทายกันนะครับบ้านนอกบ้านนาก็ทักทายกันเป็นเรื่องธรรมดา เอาเห็นเด็กน้อยเล่นขี้ดินอยู่หน้าบ้านก็มีแต่ต้นบักม่วงก็มีใกล้ๆผมนะฮะ ผมมองบ่เห็นเลยพี่น้องครับ มองบ่เห็น แต่เมื่อคืนนะครับพี่น้องครับเมื่อคืนก็ฝันอีกครับฝันติดต่อกันมานี่ ปิดอาทิตย์แล้วนะครับว่าเจ้าของได้อุ้มเด็กน้อย ว่าเจ้าของเมื่อคืนฝันว่า ได้ลูก เพิ่นอุ้มลูกมาให้ เป็นลูกผู้ชาย นะครับ ใส่ผ้าห่อเป็นเด็กน้อยบ้อง ห้วยมันน่าคือข่อยแต่ก็ว่า <laughs> ว่าสันใหญ่แต่ละข้อก็ได้เนาะอึ้งลืงอยู่ ในความฝันนะพี่น้องครับในความฝันนะพี่น้องเด้อนะครับ เขาว่ากินหลายกับฝันหลายแต่ว่านี่ก็รู้สึกว่าเจ้าของเอามาแขวน มี พุทธคุณแล้วก็มีสิ่งแปลกๆนะครับ เจอ เคยแขวนแล้วก็เอา พระมาแขวนร่วม นะครับ เพิ่นว่าถ้าสิใส่ ผงพรายกุมารอย่าเอาพระอื่นมาแขวนร่วม นะฮะอาจารย์อื่นมาแขวนร่วมถ้าเกิดว่าเป็นผงพรายนำกันเนี่ยโอเคได้อยู่ว่าจะเป็นของหลวงปู่ทิม ที่ผสมผงพรายกุมารถ้าเกิดเป็นพระแขวนร่วมนี่เอาพระหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่พระครูนั่นครูนี่มาแขวนร่วมสิบ่ดีเพิ่นว่านะครับ บ่ถือกัน เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะพุทธคุณสิบ่ออก พุทธคุณสิบ่ออกแล้วก็อิทธิฤทธิ์สิบ่ออก พี่น้องสังเกตครับความสวยงามนะฮะให้เบิ่งครับ นะครับ ผมก็พยายามที่จะ ซูมให้พี่น้องเห็นนะครับ นะฮะเห็นบ่ครับเป็นคราบ เป็น นี่ครับเป็นคราบเป็นนั่นเป็นนี่นะครับแถวบ้านนอกครับผม อยู่ผมก็อยู่บ้านนอกบ้านนานะครับ อาจจะมีการเสียงเอื้อนกัน เคยให้กับพี่ <laughs> อาจจะเขาแทรกเข้าไปในโทรศัพท์ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ ว่าสิว่าบ่สุภาพ เพราะว่าผมบ่ได้มีห้องอัดห้องหยังผมก็นั่งเฮ็ดอยู่บ้านผมนี่แหละครับพี่น้องครับเฮ็ดอยู่บ้านนะเห็นบ่ครับพี่น้องครับสวยงาม ครับเพิ่นว่าอันนี้มันสิมี เขาเรียกว่าหัวเล็กนะครับ หัวเล็กหัวน้อยแล้วก็สิมีหัวใหญ่นะครับหัวใหญ่บางเที่ยก็สิมีฝังตะกรุด ถ้าไปยุคต้นๆนี่สิบ่มี โค้ดนะพี่น้องครับบางเที่ยว่าโค้ดเลข3โค้ดยันตรียันนะยัน บางเที่ยก็สิเป็น บางผู้ว่าเป็น เม็ดงาก็มีผมก็บ่ฮู้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นยุคต้นๆนี่นะครับ สิผงพรายกุมารเยอะ เขาเรียกว่าต้นน้ำมาต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็สิผงพรายก็สิบ่ค่อยมีละสิหมดแล้วนะครับที่ หลวงปู่ทิมให้ลูกศิษย์เพิ่นไปเอา มาเฮ็ดนะครับ ก็เฮ็ดมาบ่ว่าสิเป็น ปั๊มพระออกมาหลายนะครับพี่น้องครับนะฮะสังเกตนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ ความสวยงาม นะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ผมก็ถามหลายผู้หลายท่านนะครับโดยเฉพาะอาจารย์ที่เพิ่น หูจักกันเพิ่นคำบวชเป็น หลวงปู่ทิมเพิ่นบอกว่า อธิพรอย่าเจ้าอย่าเอาไป แขวนพระร่วมกับพระอื่นเด้อเพิ่นว่าถ้าก็ไปของหลวงปู่ทิมถือว่าเป็นผงพรายกุมารนำกันนี่ก็ได้อยู่เพิ่นว่า ถ้าไปแขวนอันอื่นเนี่ยแบบว่าคือกัน บ่ให้มีอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ออกมากับผีเนาะหรือว่าเป็นภูตเนาะอยู่ใกล้พระ ก็สิมีแต่คือเฮาอะพี่น้องครับ เกิดฮ้อนเกิดห้นบ่ผมก็บ่ฮู้นะ แต่ว่าเป็นสิ่งดีมากเลยเพิ่นว่าอธิพรได้นี่เพิ่นว่าปันเจ้าได้ ปานเจ้าได้อัน เพชรเม็ดหนึ่งเนี่ยฮะเบิ่งครับสวยมากเลยพี่น้องครับเบิ่งสังเกตนะฮะ มีคนมาขอเซาครับพี่น้องครับเม็ดนี้ ให้ผม150,000ผม เกือบแล้วครับเกือบสิปล่อยแล้วผมบ่มีเงิน มาใส่นะเอาบ่ฮู้นะครับเรามาเลยมาเข้าฝัน มื้อนี้ผู้ที่ให้เนี่ยเพิ่นโทรศัพท์มาว่า สิโอนตังมาให้ ผมก็เลยว่า บ่เป็นหยังดอกครับผมเอาไว้ใส่ก่อน ก็ยังบ่รับปากว่าสิปล่อยเพิ่น นะครับ เพิ่นว่าสิโอนตังมาให้150,000ในอยากได้นะครับ หาอยู่กับเฮานะครับหาอยู่กับอาทิตย์พรอาทิตย์โชคมีโชคมีลาภ นะครับอาทิหาเจ็บหายป่วยผมว่านี่สุดยอดเลยนะครับผู้ใดได้ของหลวงปู่ทิมเนี่ยผงพรายกุมารเนี่ย ของเก้ก็หลายครับของปลอมก็เยอะนะฮะแต่ของแท้นะฮะหายากเพิ่นว่านะครับหายากแล้ว นะครับมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จริง แล้วก็มีพุทธคุณจริง พุทธคุณกับเมตตามหายมนะครับมหาเสน่ห์ค้าขายนะฮะดีแล้วก็แคล้วคลาดเพิ่นก็ปกปักรักษาเฮาก็จะเริ่มเฮ็ดความดีนะอย่าทำชั่วเพิ่นว่าทำแต่ความดีแน่ นะครับ ผสมผสานกันเพิ่นว่า <laughs> ทำดีทำชั่วเดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้องครับ นะฮะ ก็ขับรถ บางเที่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าในบ้านไปหาซื้อ ของแน่ซื้อโคกฮ้อนซื้อน้ำแข็งแน่น้ำมันฮ้อนเนาะพี่น้องครับก็มีคนปรากฏว่า เห็นเด็กน้อย ซ้อนมอเตอร์ไซค์ นะครับอยู่หลังอาทิตย์พร เพิ่นก็บอกให้ฟังแต่ข่อยก็บ่มีดอกหาบ่ไปทั่วไปทีบหลายปะสิมีเพิ่นว่าข่อยก็ขี่มาผู้เดียวล่ะเอามีอีหลีได้นั่งกับเจ้านี่บ่ใส่เสื้อ บางเที่ยก็อันนี้เด้ ใส่กางเกงขาสั้นหัดอุปุอยู่เพิ่นว่า ยังยิ้มให้ข่อยอยู่เนาะ ยังยิ้มให้ข่อยอยู่เพิ่นว่าซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เจ้าอยู่ มีคนเห็นหลายพี่น้องผมกับแปลกบางเที่ยผมกับนั่งอยู่หน้าบ้านก็เห็นมานั่งเล่นอยู่ ขี้ดินอยู่ข้างบ้านเจ้าของ บางเที่ยก็ เห็น อยู่ เล่นใต้ต้นบักมี่แน่ต้นบักม่วงแน่ ผมนั่งกินข้าวกับเห็นว่าเล่นอยู่หน้าบ้านก็มี นั่งเล่นผู้เดียวเล่นขี้ดินว่าซั่นเพิ่นว่า เอานะครับพี่น้องป้องปายนะครับนำมาฝากนำมาต้อนพี่น้อง นะครับเว้าสู่กันฟังนะครับเรื่องของความเชื่อนะครับสายมู แต่เพิ่นบอกว่าถ้า เฮานะครับ บูชาดีๆก็สิมีโชคมีลาภนะครับค้าขายก็สิดีปลอดภัยมีโชคมีลาภเนาะบ่เจ็บบ่จนนะครับเพิ่นว่าในการใช้ก็ถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าแต่ใช้จั่งซี้เด้ออธิพรเด้อ ให้อธิพรแต่ว่าผู้มีก็คือกันให้ สวดคาถานะครับนะโมสามจบแล้วก็อิติปิโสแล้วก็ระลึกถึง หลวงปู่ทิมนะครับแห่งวัดละหารไร่นะครับหลวงปู่ทิมอิสาลิโกแห่งวัดละหารไร่นะครับ แล้วก็ ให้ระลึกถึง ผงพายกุมารนะครับที่อยู่สถิตนะครับลูกกุมารหรือพายกุมารนะครับอยู่ในนี่ ที่สถิตอยู่ใน ก้อน นี่ครับก้อนนี้ครับพี่น้องครับหรือว่า ลูกอมนะครับ ผงพายกุมารนี่ ให้เพิ่นซอย ให้เพิ่นคุ้มครองนะครับ ผมกับ ฝัน เกี่ยวกับเด็กน้อยนี่ก็ เป็นอาทิตย์อาทิตย์แหละครับพี่น้องก็เลยมาเฮ็ดคอนเทนต์มาบอกให้ฟังแต่ว่าก็ ฝากพี่น้องนำครับ ฟังนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็ฟัง ใหญ่เสื้อหลายนะครับบางเทีย เสื้อก็ให้คิดก่อนที่เสื้อนะพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นว่าให้ใส่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะแล้วก็ความเชื่อไม่เป็นความเชื่อแต่บุคคล เพิ่นว่าถ้าเกิดว่าของแท้นี่ ก็จะได้ฝันเห็นเด็กน้อย เด็กน้อยเลียนไปเลียนมาเพิ่นว่า แต่ของเก้นี่ นะครับก็สิบ่เป็นจังซี่นะครับ ความสวยงามนะพี่น้องครับ สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวก็สิ อธิพรก็เอาใส่นี่ไปก่อนครับนะฮะใส่ตลับอันนี้ไปก่อน ใส่ตลับนี่ไปก่อนถ้าเกิดว่า โชคดี นะครับโชคดี โชคดีก็สิไป ซื้อตลับใส่ไม้พี่น้องครับ ถ้าพี่หมันๆก็สิใส่อันผู้ละตลับทองผู้ละพี่น้องป้องไปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ อีหยังนั่นก็อีหยังก็แพงนั่นก็แพงพี่น้องเนาะ อ่ะอันนี้ก็นำมาฝากนำมาบอกอัปตอนพี่น้องป้องไปสะก้อนนะพี่น้องครับแต่ผู้ใด มีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับผงไพ่กุมารหรือว่าสิ่งลี้ลับก็ นะครับทักมาบอกกันฟังน้ำเนยไปดวงเด้อ อันนี้ก็นำมาบอกนำมาจ่าบอกสู่กันฟังเรื่องประสบการณ์นะครับบ่มีหยังมากมายหรอกพี่น้องเด้อ บ่มีเลขดอกพี่น้องครับเพิ่นบ่ได้ให้เลขข่อย ถ้าให้เลขก็สิบอกนำอยู่ดอกหาถือกบางทีนึงก็เขาแน่เนาะทุกอย่างปากหมองบุญไหว้ไพ่กระตายอยู่ช่วงนี้ อีหยังก็หลายบ่ว่าสิเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ภาษีก็ขึ้นไฟก็ขึ้นน้ำก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น แพงขนาดพี่น้องป้องปายนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็หลายถ้ามาหากินก็บ่ได้ ยากนะครับตลาดก็ปิดหาค้าขายก็บ่ได้ เอาจังใดก็ได้ ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอให้ผงพายกุมารนะครับ โดยหลวงปู่ทิมนะครับอิสาลิโก หรือว่าลูกผงพายกุมารนี่ก็ ดลบันดาลให้พี่น้องปองปายจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับพ้นวิกฤต เรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐกิจการอยู่การกินปากท้องพี่น้องปองปายอยู่นี่มีแห้งมีโศกมีลาภกับสู่ผู้สู่คนนะ ลำลาพาจากพี่น้องปองปายไปซะก่อนครับ เรื่องเกี่ยวกับผงพายกุมารนี่ บ่มีหยังชี้ชัดมากมายครับ มาเว้าสู่กันฟังก็คือเรื่องประสบการณ์นะครับ มีคนเห็นว่ามีเด็กน้อยเดินตามเด็ก เดินตามดันอธิพรนะครับ ขี่มอไซค์ก็ซ้อนท้าย แต่ว่าอธิพรมองบ่เห็น ในความฝันก็พบพ้อนะครับ กับสิ่งประหลาดหรือฝันเห็นเด็กน้อยนะครับ เพิ่นว่าเป็นลูกอธิพร ก็คงสิเป็นลักษณะอย่างนี้แหละพี่น้องเนาะ ขอให้โชคขอให้ลาภ มีโชคมีชัยสู่ผู้สู่คนครับ คิดดีทำดี คิดดีทำดีนะครับ อยู่ในที่ดี คบหมู่ก็ดีๆ สิ่งดีก็สิตามมานะครับ ร่ำรวยสู่ผู้สู่คน จะชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้อ้ายทิดพรนำกันแล้วกันครับ อ่ะ ลาพี่น้องป้องปายไปซะก่อน พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกัน คลิปนี้นำประสบการณ์ที่เจ้าของพ้อกับตัวเต็มๆ จะๆ คนเห็นแถวบ้านเพียบ <laughs> มันก็เป็นเรื่องประหลาดน่าอัศจรรย์นะครับ แต่ว่าบางผู้บางคนว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าว่าผู้ใดมีผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมนี่ มีสุคนนะ เห็นสุคนนะครับ แต่ของแท้เด้ ของเก๊บ่มีนะครับ พุทธคุณนะครับ แต่ของแท้นี่เห็นอย่างแน่นอนครับ ก็กราบขอบสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ โชคดีมีแฮง โชคดีมีชัยกันสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ